สวัสดีครับผมช่างอั้มด่านซ้ายครับ วันนี้ผมจะมาเปลี่ยน ลูกยางแย็กน้ำมันของ Echo ครับผม ตัวนี้ ก็มีปัญหาเรื่องอาการ วูบครับผม ก็ น้ำมันก็จะขึ้นไม่สะดวกเพราะว่าตัวแยกน้ำมันมันแตกครับผม ก็จะมีปัญหาเรื่องระบบสตาร์ทยากแล้วก็ มันวูบครับผมเร่งไม่ได้ครับผม เดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยน ลูกยางแย็กน้ำมันดูครับว่า มันจะใช้งานได้เหมือนเดิมหรือเปล่า หรือว่ามันจะวูบเหมือนเดิม เรามาดูกันครับผม เดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนให้ดูครับ วิธีเปลี่ยนก็ไม่ยากครับผม ง่ายๆครับ ตามผมมาดูเลยครับผม ง่ายๆ เปลี่ยนลูกยางแย็กน้ำมันครับผม มาดูกันเลยครับผม เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ดูครับ เปลี่ยนไม่ยากครับผม ตัวนี้ก็ถ้า ระบบแยกน้ำมัน มันแตกหรือมันรั่วก็ เครื่องก็จะวูบครับ ตัวนี้ระบบ เครื่องตัดหญ้าระบบรุ่นนี้มันก็จะวูบครับ ต้อง ต้องเปลี่ยนตัวแยกน้ำมันใหม่ครับผม น้ำมันถึงจะวิ่งสะดวกครับ ตัวนี้ก็ เป็นยี่ห้อก็ของดีครับตัวนี้ ก็ไม่น่าจะรวนมากครับ ถ้าเราเปลี่ยน พวกระบบแยกน้ำมันให้น้ำมันเดินสะดวก น้ำมันขึ้นดีก็จะ ใช้งานดีครับ ไม่วูบครับ หรือว่าเราก็ต้อง จูนปรับอากาศน้ำมันอะไร ดูครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวแยกน้ำมันใหม่ มาดูกันครับ เปลี่ยนไม่ยากครับ เราก็ถอดแค่ตัวเก่าออก แล้วก็ ใส่ตัวแยกน้ำมันตัวใหม่เข้าไปเลยครับ แล้วก็ใส่สายกลับสายดูดเข้าให้ตรงที่เหมือนเดิมทุกอย่าง ตัวนี้มันจะ ปั๊มน้ำมันขึ้นคาบูครับ ระบบตัวนี้ ก็จะลองมาเปลี่ยนดูครับว่ามันจะโอเคหรือเปล่า น้ำมันขึ้นก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ไม่ยากครับ เปลี่ยนง่ายๆครับ แล้วก็ถอดแค่สายตัวเก่า ถอดตัวเก่าออกแล้วก็ใส่สายเข้าไปเหมือนเดิม ก็จะ ใช้งานได้เหมือนเดิมครับ เราก็ลองแยกดูครับ ถ้าเราใส่สายเรียบร้อย เราก็ลองแยกดูว่า มันน้ำมันมันขึ้นหรือเปล่า ถ้าน้ำมันขึ้นก็ถือว่าโอเคครับ มาลองดูครับผม ขึ้นไหมครับ โอเคครับ น้ำมันก็ขึ้นครับผม น้ำมันขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ น้ำมันขึ้นก็ไม่ยากครับ สตาร์ทก็จะติดเลยครับ ง่าย ตอนนี้เราแก้ไขปัญหาเรื่องระบบวูบครับ น้ำมันวูบครับ ตัวนี้ ถือว่าโอเคครับ ก็ติดนะครับผม แต่ก็จะวูบๆหน่อยก็เราก็จะจูนปรับอากาศให้มันได้รอบ ให้ได้น้ำมันขึ้นให้เต็มที่ ให้มันเร่งได้สุดก็ถือว่าโอเคครับ เราก็จูนใส่ด้วยครับ เพราะว่าเครื่องตัวนี้มันก็เป็นเครื่องเก่ามาแล้วครับ เราก็ปรับอากาศปรับลมปรับน้ำมันให้มันได้เข้าที่ก็ใช้งานได้เหมือนเดิมครับ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ตัวนี้ผมก็แค่มาบอกวิธีการเปลี่ยนตัวแยกน้ำมันหรือว่าสาเหตุอาการของระบบน้ำมันวิ่งไม่ดีก็จะมีอาการวูบครับ ตัวนี้เราก็จูนใส่ปรับใส่ครับ ปรับน้ำมันปรับอากาศใส่ ก็ลองเร่งดูครับ หมุนซ้ายหมุนขวาดูครับ แล้วก็จูนปรับใส่เรียบร้อยก็ให้มันได้คงที่เราก็ลองเร่งดูถ้ามันได้ก็โอเคครับ ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อย ไม่ยากครับ เอาสิ่งเล็กๆน้อยๆมาฝากกันเรื่อยๆครับผม ก็จะเอามาฝากกันเรื่อยๆ บางคนอาจจะยังไม่เคยเปลี่ยนเองก็ดูได้ครับ ดูก็เปลี่ยนเองได้ครับ ก็ระบบแล้วก็จะบอกให้วิธีการจูนวิธีการเร่งให้ดูก็ลองดูกันได้ครับ ก็ไม่ยาก เราก็จะปรับน้ำมัน ปรับคาบู ปรับลม ปรับอากาศใส่ให้มันได้คงที่ก็ถือว่าใช้งานได้ ไม่ยากนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบผ้าปั๊มครับ เราก็จูนกันให้น้ำมันให้อากาศคงที่ ก็ลองเร่งดูถ้าเร่งได้สุดแล้วก็ถือว่าโอเคครับ ก็เช็คดูด้วยครับ บางทีท่อก็ตันนะครับ ถ้าเราเร่งไม่ขึ้นเราก็หาอะไรไปแหย่ท่อให้พวกเศษอะไรมันอัดอยู่ ออกมันก็จะโล่งขึ้นครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ ใช้งานได้ดีครับผม ตัวนี้เปลี่ยนสายน้ำมัน หมดปัญหาอาการวูบครับ สตาร์ทก็จะติดได้ง่ายครับทีนี้ โอเคครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ช่างอั้มด่านซ้ายนะครับผม สวัสดีครับ